นี่น้โเียิปเสไลดาวบดาวโฮเซเวลาหนึ่งสามสี่เก้าครับ่อย อันลโหลเีเียร ER> ์ไรว่ดาวเเวลาหนึ่สองครับพี่เด้ออายุ่ได้แตกอนอีนี้อันโหลดโชลเพียร์ ก็เาเดาเเดาตหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับเวลาชุดอลอดอ่านไม่เกิชดอ่อยู่นี่แต้นาย อนนี้อันโนโชเกียิีเกียสไลด์ดาวเฮนบดาวโฮเซ์เวลาหนึ่งหนึ่งแปดสครับฮีโรฮีโรครับนะ่ร้า,าสูตีกันไครับดกดีี่แต่นีไม่ต้องแงข่เลผม,ลผม,ลผมลได้แค่นี้หลยได้ได <laughs> ้สามใช่ไหมว่าอยู่ี่น่นบยสบาิรไ อันโหลดยกเกียร์เวลา9 2้อห oh ้าโอ้โหหลักเดียวแฟนบา เปนทีอันโลดโชเกียเกียสไลด์ดาวฮ์บระดาวโพสเตอร์1เวลาหนึ่งห้น่ดีโลครับคือจะอัานอยูด้ไแตนบาย กำลังใจนะครับไม่ยากครับดีหมดแล้วเหรอเปิด อันโหดโชเบียเซเลด้าเฮเดาโฮเซอร์หนึ่นึ่งหกหนึ่งนี่ด้อายุดสิสแตนบาามี่ินิอันโดโชเกียเกีย์ซลด้าเฮเบดาวโฮสเตอร์ครับ เวลา1429 1429